วิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อให้เห็นถึงความสำคัญของการตรวจเช็ครถจักรยานยนต์ตามระยะทาง คุณต้องการให้รถจักรยานยนต์ของคุณอยู่ในสภาพที่ดี เพื่อความปลอดภัย และความสะดวกสบายของคุณหรือไม่ คุณเคยประสบปัญหาแบบนี้หรือไม่ ยินดีต้อนรับสู่ศูนย์บริการ Honda Wing Center ครับ อาการสตาร์ทติดยากอาจเกิดจากปัจจัยบางอย่าง เช่น หัวเทียน หรือ Battery ช่างของเราจะตรวจสอบอย่างละเอียดครับ อาการนี้เกิดจาก Battery เสื่อมสภาพ Battery เป็นชิ้นส่วนที่จ่ายพลังงานไฟฟ้าให้กับอุปกรณ์ไฟฟ้าอื่น ๆ ในรถจักรยานยนต์ ที่ความเร็วต่ำ ทั้ง Battery และ generator จะจ่ายพลังงานไฟฟ้าให้กับอุปกรณ์ไฟฟ้าอื่น ๆ ในรถจักรยานยนต์ ที่ความเร็วสูง Battery จะเก็บพลังงานไฟฟ้าที่ได้รับจาก generator เครื่องทดสอบ Battery ใช้สำหรับทดสอบสภาพ Battery สำหรับ Battery เสื่อมสภาพ เครื่องทดสอบจะแสดงผลน้อยกว่าค่ามาตรฐานแรงเคลื่อนไฟฟ้า Battery หรือเมื่อทำการชาร์จใหม่ จะชาร์จเข้าน้อย หรือไม่เข้าเลย ควรตรวจสอบ Battery โดยปฏิบัติตามตารางการบำรุงรักษาในคู่มือผู้ใช้ตามแต่ละรุ่น เวลาเปลี่ยนจะใช้เวลาประมาณ 10 นาที หากไม่ปฏิบัติตามตารางการบำรุงรักษา ระบบอิเล็กทรอนิกส์ เช่น รีโมทคอนโทรล และสัญญาณเตือนความปลอดภัยต่างๆ อาจไม่ทำงาน ประสิทธิภาพของอุปกรณ์ไฟฟ้าจะลดลง เช่น ไฟหน้าและไฟเลี้ยวที่อ่อนลง เสียงแตรเบาลง หรือไม่มีเสียง เราขอแนะนำให้คุณตรวจสอบรถจักรยานยนต์ของคุณ โดยปฏิบัติตามคู่มือผู้ใช้ โดยไปที่ศูนย์บริการ Honda และเราขอแนะนำอะไหล่แท้ เพื่อรักษาประสิทธิภาพของผลิตภัณฑ์ และความปลอดภัยของคุณ